สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะโบวี่จะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ กินบนเรือแบบนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะบอกได้เลยคำเดียวว่าอร่อยมากสุดๆค่ะ ก็จะเป็นชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเฟื่องฟ้านะคะ ก็จะอยู่ที่แถวคลองรังสิตนะคะ แถววัดนาบุญค่ะ ชามนี้ก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ มีบ่นนิดนึงค่ะ พอดีว่า <laughs> คุณป้าลืมใส่ลูกชิ้นให้นะคะ น้องก็เลยเอาลูกชิ้นมาให้นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยกินเรียบเลยค่ะ ทั้งข้าวนะคะ แล้วก็แคบหมูนะคะ มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาสั่งทานได้เลยนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมมาดูรถกันนะคะ Suzuki Celerio คันนี้ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 กว่าบาท แถมดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,999 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 1.99 ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่มองหารถเล็กประหยัดน้ำมันหาที่จอดง่าย แถมไม่ต้องใช้คนค้ำติดต่อหาบูวี่ได้เลยนะคะ feel วันรับรถอ่ะมันเป็นดีแบบนี้ค่ะ รีบมาออกรถกันนะคะ ไปแล้วค่ะ